สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดรเจริญชัย ฤทธิรุทธจากสาขาวิชาวิศวกรรมโยธา วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับอนุสิทธิบัตร เรื่องแผ่นพื้นสำเร็จรูป จีโอโพลิเมอร์ คอนกรีต ในปัจจุบันระบบของการก่อสร้างได้ถูกพัฒนาจากอดีตมากนะครับ จากเดิมที่ใช้ระบบการหล่อคอนกรีตในที่ แต่ในปัจจุบันนิยมใช้ในรูปแบบของชิ้นส่วนอาคารสำเร็จรูปเป็นอย่างมาก เนื่องจากมีความรวดเร็วในขั้นตอนการก่อสร้าง และมีมาตรฐานในการผลิตที่สูงกว่า เนื่องจากการผลิตในโรงงาน สามารถที่จะควบคุมการผลิตได้ดีกว่า นอกจากนี้การผลิตในระบบของโรงงานยังสามารถเปลี่ยนจากการใช้คนเป็นการใช้เครื่องจักร ซึ่งจะสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่อง และมีความถูกต้องสูงกว่า แต่อย่างไรก็ตาม ราคาของชิ้นส่วนสำเร็จรูปขึ้นอยู่กับปัจจัยสำคัญหลาย ๆ อย่าง ยกตัวอย่างเช่น ราคาของปูนซีเมนต์ ระยะเวลาในการผลิต นอกจากนี้ในปัจจุบันทุกคนคงเล็งเห็นความสำคัญของสิ่งแวดล้อมเป็นสำคัญ เนื่องจากการผลิตปูนซีเมนต์หนึ่งตัน ก็จะผลิตก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาหนึ่งตันเช่นกัน ปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้ปอร์ตแลนด์ซีเมนต์ซึ่งเป็นวัสดุประสานที่ใช้กันมานานกว่า สองร้อย ปี ต้องมีการพัฒนาต่อไป และวัสดุ จีโอโพลิเมอร์ ถือเป็นวัสดุประสานชนิดใหม่ ที่มีคุณสมบัติคล้ายกับปูนซีเมนต์ที่ใช้ในปัจจุบัน แต่มีคุณสมบัติเด่นอยู่หลาย ๆ อย่าง คือ
จีโอโพลิเมอร์ใช้มวลรวมหินทรายทั่วไป เหมือนการผสมคอนกรีตปกติ แต่สามารถนำวัสดุเหลือทิ้งจากอุตสาหกรรมนำมาผลิตได้ ส่งผลให้ลดต้นทุนของสินค้าลง ในการผลิตไม่แตกต่างจากการใช้ปูนซีเมนต์ที่ใช้กันอยู่ทั่วไป นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการทำงานสูง สามารถไหลเข้าแบบได้ด้วยตัวเอง มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างเหล็กเสริมและคอนกรีตสูง มีความทนทานต่อสารเคมี สามารถเร่งปฏิกิริยาด้วยความร้อนต่ำ โดยส่งผลดีต่อกำลังรับแรงอัดและส่งผลทำให้ผลิตได้เร็วขึ้นและต่อเนื่องขึ้น
จากทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานี้นะครับ ผู้วิจัยจึงเริ่มต้นผลิตเป็นแผ่นพื้นสำเร็จรูปอัดแรง จีโอโพลิเมอร์ ที่ใช้กันทั่วไปตามท้องตลาดได้ ซึ่งกระบวนการใช้งานไม่มีความแตกต่างจากระบบเดิม ซึ่งทำให้ง่ายต่อการใช้งานและก็มีความคุ้นเคยกับการใช้งาน